เอาละครับผมสำหรับสัปเหร่อนะครับหรือว่า mork เนี่ยตัวเนี้ยธาตุน้ำเนี่ยจากที่ทดสอบมาเมื่อวานนะฮะบอกได้เลยว่าตัวนี้เจ๋งมากๆ ลองเล่นใน World Arena กันดูแล้ว เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันว่าตัวนี้เป็นยังไงนะครับกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยนะฮะยินดีต้อนรับสู่รายการ Two Noobs Summoners Cast นะครับเรามาอยู่กันในรีวิวของ mork นะครับผมหรือว่าเจ้าตัวสัปเหร่อนั่นเองนะครับบอกได้เลยว่าโอ้โหตัวนี้นี่ลองปั้นมาเล่นดูแล้วนะครับตอนแรกก็แบบว่าก็ดู skill ว่าเอ้ยมันทำได้หลายอย่างดีอ่านตามฉลากนะแต่พอมาเล่นใน World Arena แล้วเนี่ยเฮ้ยมันเจ๋งมากจริง มันเจ๋งมากจริง เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันทำอะไรได้นะครับ ก็อันนี้ปั้นแบบอ่าเต็ม steam เลยนะครับสำหรับ mork นะฮะในเลเวลสี่สิบนะครับเป็น monster สาย เอช พี นะครับ เอช พี อยู่ที่ หมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย เอช พี ค่อนข้างสูงอยู่แล้วตามสายเลยนะครับ Attack กับ Defense ต่ำมากนะครับ แล้วก็ Speed ต่ำมากด้วยนะ แต่ตัวนี้เป็นตัวที่ถ้าทำ rune ให้มันแบบแน่นๆ ยืนได้ด้วยตัวเองเนี่ยมันทำประโยชน์ได้หลากหลายในเกมมากเลย เดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันนะครับ อ่าก็สอบสอบ skill ของ mork นะครับ ก็นี่นะครับ ก็ท่าที่สามนะท่านี้เป็น monster เป็นท่าหนึ่งที่เด็ดมากของ monster สี่ดาวนะ คือใส่ได้สาม buff เลยนะครับ มีโล่ดูดซับ damage นะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของ Max เอช พี ด้วยนะครับ แล้วก็ให้ buff Attack พร้อมกับ buff ปีกด้วยนะครับ เนี่ย แล้วก็คือถ้าอัพเต็มเนี่ยเพิ่มปริมาณ shield อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ลด cooldown ของ skill นี่เหลือเหลือสี่ turn นะครับ ซึ่งแบบพอไปใช้จริงในสนามต่อสู้เนี่ย เฮ้ยมันก็ไม่ได้นานนักนะ อันที่สองนะ Coffin Bash ท่านี้เด็ดมากๆ และมี debuff ใหม่ด้วยนะครับ ก็ท่านี้เป็นการโจมตีศัตรูสองครั้งนะครับ ในแต่ละครั้งมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับผมในการทำเกราะแตกเกราะแตกนี่ก็เด็ดมากกันแล้วนะ และนอกจากนี้ยังทำให้ศัตรูเนี่ยติด debuff อีกอันหนึ่งเป็น debuff ใหม่ชื่อว่า unrecoverable นะครับ คือตัวไหนที่ติด debuff นี้อยู่คือห้ามชุบนะ คือตายแล้วตายเลยนะครับ เป็น mechanics ใหม่ที่ใช้งานดีมากนะครับ เกมอันนี้ลองไปใช้มาดูละ เจอกับพวกวาเนซ่าวาไฟหรือหรืออะไรอย่างเงี้ยตัวตัวที่จะมีการชุบเนี่ยเหงาเลยทีเดียวนะ ตายแล้วตายเลยนะนานะนะครับอ่าก็ตัวไหนก็ตามที่อยู่ภายใต้ debuff นี้นะครับ ก็จะตายแล้วตายแล้วตายเลยชุบไม่ได้นะครับท่านี้ถ้าอัพเต็มนะเพิ่ม activation เป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับทั้งการเกราะแตกแล้วก็ทั้งการติดเจ้าตัว debuff ห้ามชุบด้วยโหดมากทีเดียวนะครับท่าหนึ่ง Shovel Whack ท่านี้เป็นท่าโจมตีพื้นฐานนะครับ ก็โอ้ยอัพไม่เต็มนะครับขาดเลเวลสุดท้ายไปนะเป็นการโจมตีศัตรูหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็มีโอกาสในการทำ provoke หรือว่ายั่วยุนะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ อัพเต็มบวกเข้าไปอีกเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์โอกาสในการ activate เยอะมากนะครับอ่าตัวนี้อัพเต็มนะเพิ่ม res อีก ยี่สิบห้า ด้วย ก็ถือว่าดีอยู่นะ ก็คือทำให้แบบตัวมันมี res ในตัวเองนะครับ แต่เดี๋ยวเราไปดูใน World Arena ที่เล่นกัน เด็ดจัดจริงๆนะครับ เด็ดจัดจริงๆสำหรับตัวตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะ ตอนนี้ก็จะเป็น Special League นะครับ อ่าก็เล่นกันสนุกๆเลยนะครับ เนี่ยเราลองมาดูนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแมตช์แรกที่เอาเจ้าตัว mork ไปเล่นเลย เดี๋ยวเราดู rune กันก่อน เดี๋ยวเรามาดูที่ rune กันก่อนนะครับ rune ของ mork ที่ผมทำนะครับ ก็เนี่ยผมทำเป็น เอช พี นะ สังเกตดีมี crit rate แปดสิบเก้า กับ crit dam หนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับ ก็เป็นสายกึ่งๆ damage ทำ damage ได้ไม่แย่เลยสำหรับตัวนี้นะครับ เป็นตัวปิดได้ด้วยนะ อ่า อันนี้ก็ Artifact เบื้องซ้ายเนี่ยผมก็ทำให้มันแบบมันแบบมันลด damage จากค่าต่างๆ มั่วๆดีนะครับ ก็เนี่ยแล้วก็ลด crit damage ด้วยนะ ทางขวาก็เป็นเพิ่ม accuracy ของ skill หนึ่งกับ skill สองนะครับ เป็นหลักๆนะ ตรงนี้ recovery ไม่ได้ใช้นะครับเนี่ย stat ก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ ก็มี defense มี เอช พี นะครับระดับหนึ่งนะ Artifact ก็ สอง ก้อนนี้ก็ใช้งานได้ก็นั่งพอใช้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูในเกมในการเล่นกันนะครับ ถือว่าว้าวอยู่พอสมควรทีเดียวสำหรับ mork นะอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อันนี้ก็ลักษณะที่เอามาใช้เนี่ยก็จะมาใช้ในเกมที่แบบว่ามันเป็นตัวที่มันทำได้หลายอย่างมากเลยนะ มันทั้งแบบให้ปีกทีมได้ ให้โล่ดูดซับ damage ได้ provoke ได้ทำเกราะแตกและห้ามชุบได้นะครับ เกมนี้ฝั่งตรงข้ามมีวาเนซ่าด้วยนะ mork ก็จะเป็นตัวหนึ่งที่เหมาะกับการสู้กับเกมแบบนี้มากเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในเชิงของ damage test กันด้วยนะ แล้วผมจะให้ mork เป็น lead ทำไมเนี่ย <laughs> อะไรครับเนี่ย อ่า นี่ก็คือแบบโดนฝั่งตรงข้ามลุกก่อนนะ แล้วผมก็เอาเจ้าตัวเพียววานิลาธาตุไฟมากันโดนโลโบไถด้วยนะครับอ่าปุ๊บ อ่า อันนี้วางระเบิดไม่ติดนะครับ เนี่ยปุ๊บ อ่า เราเข้าจังหวะเล่น second turn แล้วที่หลังนะครับ เนี่ยปุ๊บค่อยๆนะฮะ โอลิเวอร์ก็ยิงไปเรื่อยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวลองดู mork นะครับ ตอนที่มันออกมาแล้วเนี่ยมันแบบมันน่ากลัวมากเลยนะครับ อ่า ก็เซียร่ายังจุดระเบิดไม่ได้นะครับ เป็นเซียร่า stun นะครับ อ่า ยิงปิ้วมาก่อนนะครับ แล้วก็นี่ทำ damage ไปก่อนนะครับจึ๊บนี่ครับผม เห็นไหม อันนี้คือมีปีกแล้วเห็นไหม มีสาม buff เลยยาวๆนะครับ เนี่ยพอมีปีกปุ๊บฝั่งตรงข้ามมันก็จะลำบากละนะครับ นี่ปุ๊บ อ่า โดนถอด buff ไม่ติดนะ เนี่ยลด attack bar ฝั่งตรงข้ามไปก่อนปุ๊บ อ่า ยิงใส่เซียร่าไปนะครับ นี่แล้วผมก็เข้าซ้ายไปก่อนเห็นไหมฮะ เดี๋ยวดูนะครับตรงนี้นะ Coffin Bash นะครับ อันนี้คือ debuff ใหม่ ตายแล้วคือห้ามชุบเลยนะ แล้วคือ damage เห็นไหมถ้าหนึ่งตีเข้าไป provoke ได้ด้วยเห็นไหมฮะพอมันใส่ อี เอ็กซ์ แล้วตัวนี้มันเป็นแบบมันเล่นได้แบบจังหวะมันแบบมันมันมัน flow มาก มันทำได้หลายอย่างมากเลยสำหรับ mork นะ เจ๋งอยู่มากในระดับหนึ่งเลยนะครับเนี่ยเนี่ยก็ลด attack bar ยิงไปเรื่อยๆนะครับ เล่นได้สนุกมากพอสมควรทีเดียวตัวนี้นะ เห็นไหม Shovel Whack อยากตัดจังหวะได้ไหมยิงตีโป้งเข้าไปเห็นไหมติด provoke ตัดจังหวะก็ได้นะ อ่า แบบพอลด cooldown skill ก็เล่นได้หลายเนี่ย Coffin Bash ต่อปึ๊บปึ๊บเห็นไหมฮะ อ่า damage ก็ถ้าเกิดว่าติด crit dam ก็แบบ damage พอใช้ได้นะ ไม่ได้ถือว่าแบบว้าวมาก แต่ว่าก็ใช้ปิดได้ใช้ใช้ทำอะไรได้นะครับ เนี่ยอ่าเดี๋ยวลองดูเกมนี้อีกเกมหนึ่งนะฮะ เนี่ยมันแบบมันเล่นแล้วมันก็ว้าวอยู่นะ สนุกดีสนุกดีนะ เป็นตัวที่ที่สนุกดีนะครับ เกมนี้ก็จะมีมินาโตะด้วยนะครับอ่าโดน stun ไปก่อน โดนเปิด stun ไปก่อนนะครับอ่าโดนตัดไปผมก็เนี่ยปุ๊บกินมินาโตะก่อนเลยงำนะครับอ่าก็ใช้น้องกระเป๋าน้ำนะ รีวิวน้องกระเป๋าน้ำมีในวิดีโอก่อนหน้านะครับ เนี่ยโพะอ่าเห็นไหมใส่แรมไลท์ไว้ก่อน เนี่ยมี buff ปีกโล่ โอ้มันเจ๋งมากเลยนะ มันมีแบบโล่ดูดซับ damage ด้วยว้าวจริงๆนะครับ อันนี้โดนฝั่งศัตรูเนี่ยทำลบ buff ก่อน แต่อันนี้ก็แบบก็เอา buff ปีกใส่ตามก็ตามเข้ามาได้นะฮะ เนี่ยครับไกลแล้วนะ นี่เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูจังหวะนี้ดีๆนะครับ เนี่ย อันนี้ก็คือแบบว่าผมก็เข้านี่เลยเข้าไม่น่าโตเลยหนึ่งแตกหนึ่งสองตายเลยนะ <laughs> ตายแล้วไม่กลับมาอีกเลย ได้อีกทีนึงเห็นไหมเนี่ย อันนี้คือ monster สี่ดาวนะ <laughs> แต่มันทำได้หลายอย่างมากจริงๆ เออแบบมันมันมันเล่นได้หลายจังหวะมากเลยนะครับ เนี่ย Coffin Bash ก็ได้เห็นไหม damage ก็ปึ๊กสองพันห้าร้อยกับ ห้าพันเห็นไหมก็ damage ก็อาจจะแบบเออไม่ได้แรงมาก แต่ก็แบบเออมันมีเกราะแตกอะนะ มันก็ใช้งานได้ก็นั่งดีนะครับ แล้วมันมีตัวที่เป็นแบบ เอช พี scale ด้วยนะครับ เนี่ย มันแบบมันเป็นตัว support ที่ดีมากเลยนะ แบบใครแบบหาตัวแบบหาตัวที่แบบว่าแบบไอ้ทำเกราะไอ้ทำ buff ปีกได้ทำ buff attack ได้อย่างเงี้ยโอ้มีโล่ดูดซับ damage ด้วย แล้วโล่ดูดซับ damage เนี่ยมันทำให้แบบทีมเราที่จะตายอย่างเงี้ย มันกลับมาไม่ตายด้วยนะนะครับ ถือว่าแบบเด็ดมากทีเดียวสำหรับตัว mork เนี่ยนะอ่าเจ้า mork นี่เอาเรื่องอยู่นะฮะ เนี่ยได้เอ็กไปที <laughs> เอาพลั่วตีตามเข้าไป แล้วแบบได้ buff attack ด้วยอะไรอย่างเงี้ยโอ้ใช้งานดีมากเลยนะครับ เห็นไหมมันแบบมันแบบโอ้โหมันใช้ทำได้หลายจังหวะจัดๆเลยตัวนี้นะ อ่าเดี๋ยวเรามาดูเกมท้ายๆกันบ้างนะครับ นี่มีเสียมมีพลั่วนะอ่ามีเสียมมีพลั่ว แถมตัวใหญ่ด้วยนะ ตัวตัวนี้ใคร summon ได้นี่คุ้มนะ <laughs> อ่าฝั่งตรงข้ามเริ่มก่อนนะเกมนี้นะครับ ก็ทำ stun ทำอะไรไปนะ ใช้โทโมเอะนะครับ เพิ่มตัว debuff เข้าไปนะครับ ฝั่งตรงข้ามก็เออใส่สลง slow เรามาเรื่อยๆนะ เนี่ยปุ๊บ ยิงคาม่าก่อน โดนตี stun ด้วยนะ เกมนี้เกือบไม่รอดแล้วนะ <laughs> แต่ก็โอเคยังได้อยู่นะครับ อ่า เห็นไหมแลมไลท์ปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอ้โห มีสาม buff ยาวๆนะฮะ ฝั่งตรงข้ามสู้ลำบากเลย อ่า ตัวนี้ก็สามารถที่จะ up level ได้ด้วยการใช้สับเปลือธาตุอื่นๆได้ด้วยนะครับ สีใดก็ได้นะ เนี่ยครับ Coffin Bash หนึ่ง สองใช่ไหม อันนี้ก็คือแบบไม่ติดเกราะแตกฮิตแรกนะครับ แต่ถ้าติดเกราะแตกก็จะแบบโอ้โหแบบจะ damage จะเยอะอยู่พอพอสมควรนะ อ่าสามต่อสี่นะครับ ลด attack bar ไม่ไม่ค่อยติดเกมนี้จังหวะไม่ค่อยเป็นใจด้วยนะครับนะเอาเนี่ยเอาเสียมตีตามเข้าไปนะครับอ่าแพนด้าตายแล้วนะครับ เนี่ยก็ค่อยๆอ่าละเลียดไปเรื่อยๆได้ไหมนี่แบบฝั่งนู้นนี่คือห้าดาวหมดเลยนะ ฝั่งเราเนี่ยมีสี่ดาวหนึ่งตัวอ่าตี provoke ใส่แชนด้าเห็นไหมมันแบบว่ามันเอาไว้เล่นได้หลายจังหวะดีนะอ่าคุ้มมากทีเดียวเจ๋งอยู่นะครับ อ่าปุ๊บยิงลด skill cooldown นะหนึ่ง สอง สองต่อสามแล้วนะครับ เนี่ยปุ๊บปรับเข้าไปสามช่องตึมตึมตึมสอง turn นะ อี เอ็กซ์ ด้วยอ่า Coffin Bash หนึ่ง สอง ตีแรงอยู่เห็นไหมมีห้ามชุบด้วยนะครับ ก็จะเป็น debuff ใหม่ที่ชื่อว่า Unrecoverable นะ เกือบไม่รอดแล้วเกม <laughs> เกมนี้เกือบไม่รอดแล้วกรี๊ดเหมือนกันนะ <laughs> ไม่นะอ่าเจ้าตัวชันด้ามันมาเก็บเราเฉย มาเหลือเป็นตัวตัวแล้วนะครับ ตอนนี้นะ ยิงตุ๊บเข้าไปนะอ่า Shovel Whack นะครับ ตีติด provoke อีกใช่ไหมเนี่ย activation นี่ขนาดว่าแบบ skill ไม่เต็มยังแบบ โอ้โห ใช้งานได้ก็นั่งดีเลยนะฮะ นี่ทุกคนมาดูเกมนี้ลิงไฟ ลิงไฟมาเจอกับพี่ mork ของเรานะฮะ เกมนี้ดูทรงแล้วเหมือนจะไม่ได้เลยนะ เล่นไปเล่นมาได้เฉย <laughs> ได้ได้แบบงงๆนะครับ อ่า นี่ปั่น อ่า arc ไฟนะครับ ลด attack bar ไปเรื่อยๆนะครับ ลด skill cooldown ฝั่งนู้นก็จะมีการใช้เจ้าตัวบาเยกลมด้วย บาเยกลมก็ damage หนักอยู่นะครับ นี่ปุ๊บ อ่า ค่อยๆ ทำ ซี ซี ไปเรื่อยๆนะ ปั่นโป้งเข้าไปที่วาไฟ อ่า ที่ arc ไฟนะครับ อ่า เพิ่ม dot mork ก็รอจังหวะอยู่นะ mork ต้องจังหวะนี้ mork ต้องเข้าแล้วใช่ไหมเนี่ย Coffin Bash เข้าไปที่ arc ไฟหนึ่งสองอ่า damage พอได้ เอาเสียมตีไปอีกทีนึงนะ รอ attack bar จังหวะนี้เราปั่นปึ้งเข้าไปเรียบร้อยนะครับ ได้อยู่นะ แต่ว่าทีนี้ทุกคนก็จะเห็นว่า เอ้ย แบบนี้ late game จะสู้ยังไงใช่ไหมเดี๋ยวลองดูนะครับ ผมก็งงเหมือนกันว่า late game มันรอดมาได้ยังไงเหมือนกันนะ เกมนี้นะ เนี่ยตีปุ๊บ provoke ใช่ไหมครับ ตัดตัดจังหวะลิงนะ ตัดจังหวะลิงไปก่อนนะครับ เนี่ยแล้วก็ปั่นปึ้งเข้าไปเรื่อยๆนะครับ เนี่ยเหมือนตอนแรกเหมือนจะแบบว่า เอ้ยเราเหลือลิงไฟจะทำยังไงนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ตึ๊บ เนี่ยตายละหนึ่งโอลิเวอร์ก็ไปละนะครับ อ่า mork ปึ้ง buff ไปสาม buff ก่อนนะครับ ปั่นปึ้งเข้าไปแล้วก็ เนี่ยครับ อ่า โอเคทำ ซี ซี ไปก่อนนะครับ แล้วก็เนี่ยผมต้องผมต้องเก็บเจ้าตัวโดโดเคบิมืดไปก่อนนะ นะครับ ก็เอา Coffin Bash ตีโดเคบิมืดไปก่อน เห็นไหม damage โอเคเลยเห็นไหม เนี่ยก็ตีเข้าไปหนักอยู่นะ ถ้าเป็น crit dam นะครับ เอาละ เนี่ยลิงก็จะเริ่มเขวๆแล้วนะครับ ปั่นปึ้งเข้าไป เนี่ย Coffin Bash ตีเข้าไปเรื่อยๆ <laughs> ตีด้วยตีด้วยพลั่วเข้าไปนะครับ กลายเป็นว่า late game รอดเฉยเลยนะ อ่า รอดมาได้นะครับ เนี่ยก็มันทำได้หลายอย่างมากเลย ตัวนี้นะ เดี๋ยวมาลองดูเกมนี้อีกสักเกมนะครับ เนี่ยเกมนี้ก็แบบงงๆก็เล่นแบบงงๆมึนๆเหมือนกัน <laughs> เฮ้รอดมาได้ยังไงนะ อ่า ฝั่งโน้นเปิดมาก่อนนะครับ จัดการกับโควาซี่โควาซี่ buff มาก่อนนะครับดูเอ็ดปึ้ง อ่า ได้สวยทีเดียวนะครับ ค่อยๆมายิง นะครับ Coffin Bash อ่า อันนี้จะเป็นแบบว่าเป็น glancing ได้ไหม แต่เห็นไหมว่าเจ้าตัว debuff ใหม่เนี่ยก็จะ อ่า ก็จะแบบทำให้ศัตรูเนี่ยห้ามห้ามชุบด้วยนะ ก็ถ้าเกิดว่าจะเอาแบบผลประโยชน์เต็มๆที่ใช้งานได้ ก็คือถ้าเกิดว่าศัตรูเนี่ยแบบติดห้ามห้ามชุบชีวิตด้วยก็จะ แบบฝั่งตรงข้ามมีตัวชุบชีวิตแล้วเจอตัวนี้เข้าไปอย่างเงี้ยก็ต้องเป็นจุดที่ต้องระวังด้วยนะครับสำหรับเจ้าตัว mork นะ เนี่ยปุ๊บ แต่ยัง heal ได้อยู่นะครับ อันนี้คือเป็น buff ใหม่เป็น debuff ใหม่ที่กันไว้เฉพาะห้ามชุบชีวิตเท่านั้นเลยนะ ชึบนี่ครับปุ๊บเห็นไหมเนี่ยอันนี้ก็แบบเอาไว้แบบเล่นเป็นแบบพวกปีกชุดที่สองได้ด้วยนะครับเฮ้ยดีนะอืมแล้วก็ทำ provoke ได้ทำอะไรได้อย่างเงี้ยเนาะ เนี่ยปุ๊บอันนี้ก็แบบไล่ทำ ซี ซี ตัด Attack Bar ไปเรื่อยๆแล้วนะครับสบายอยู่ slow ปึ้งอ่าเคาน์เตอร์ดูอิดไม่เคาน์เตอร์เลย <laughs> ดูอิดบอกว่าอ่าฉันจะไม่ ต่อสู้กับความความแค้นด้วยความแค้นการจองเวรไม่ช่วยอะไร แต่นายก็ต้องช่วยเคาน์เตอร์หน่อยนะดูอิดอาการไม่ค่อยดีแล้วแบบนี้ เพราะ เอามาชนปึ้ง โดนลิงกระทุ้งเกือบตายนะเนี่ย Coffin Bash นะครับหนึ่งสองอ่าได้อยู่ damage สวยนะครับ เก็บได้แล้ว อันนี้ก็ลด attack bar ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับอ่าปึ๊บตีลังกายิงปิ้ว อ่า glancing นะครับ ตึก อ่า นี่ไงทุกคน เห็นไหมว่าตัวนี้มันทำได้หลายอย่างมากเลยนะ เป็นตัว <laughs> เป็น monster สี่ดาวสาย เอช พี ที่แบบ โอ้โหทำได้หลายสิ่งมากนะครับ เออ มันก็มีทั้งแบบมี buff ใช่ไหมอ่า มีเกราะแตกด้วย มีห้ามชุบด้วย ห้ามชุบนี่เป็น mechanic ใหม่ที่น่าสนใจ provoke ตัดจังหวะก็ยังได้ด้วยนะ เอาไว้เอาไว้เสร็จแล้วได้ res ยี่สิบห้าด้วยนะ ก็ rune ผมว่า อี เอ็กซ์ เนี่ยก็เป็น rune หนึ่งที่เหมาะมากทีเดียวนะครับ แล้วมันจะมีจังหวะหนึ่งอะที่แบบผมลองเอามาเล่นแล้วแบบทีมผมมาริวริวน้ำเกือบตายนะ แล้วมันรอดมาได้ด้วยการกดท่าสามแล้วได้โล่ดูดซับ damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของเจ้าตัวนี้แหละนะครับ ถือว่าเด็ดมากทีเดียวนะครับ ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่แนะนำให้ปั้นกันนะทั้งเอ่อ World Arena ทั้ง Siege เลยนะสำหรับ Mork นะครับ ลองเล่นกันดู ตัวนี้เด็ดมากจริงๆนะครับ ก็ขอแนะนำเพื่อนๆให้ลองตัวนี้ดูนะครับ สามารถอัพสเกลด้วย monster สี่ดาวนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกคนสำหรับการรับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ Subscribe เดี๋ยวเราเจอกันในวิดีโอหน้า วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย